สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับว่าเตือนภัยสังคมนะครับ คนที่ใช้ชื่อ Facebook ขอหยุดหัวใจไว้ที่เธอคนเดียว ทักเพจมาเพื่อขอความช่วยเหลือ
เพจอะไรครับ
เพจปทุมธานีนิวครับผม
ครับ
ว่าตนเองลำบากช่วงสถานการณ์โควิด ไม่มีเงินจะกินข้าว ตนก็เอะใจ พยายามตรวจสอบอยู่ สักพักหนึ่งพอสองสามวันผ่านไป ทักมาอีกว่าเดือดร้อนจริงๆ แล้วก็ให้เบอร์โทรติดต่อกับเพจมา เพจก็พยายามติดต่อไปแต่เบอร์นี้ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่มีอยู่ในระบบ
อืม
ตนก็เริ่มสงสัยขึ้นมาอีก จึงไปสอบถามลูกเพจ ในย่านคลองสาม พบว่ามีหลายรายที่ได้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรายนี้ จึงอยากจะเตือนภัยว่า ตรวจสอบให้ดีก่อน หรือมีเบาะแสอะไรก็แจ้งมาที่เพจได้ครับผม
อืมครับมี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 ชาวบ้านหลงเชื่อไปเยอะไหม
ก็หลายรายนะครับ ช่วงนี้
อ๋อ
คืออยากจะเตือนว่า ช่วงสถานการณ์ทุกคนก็เดือดร้อนนะครับ อย่าทำแบบนี้ ตรวจสอบให้ดีก่อนจะช่วยเหลือใคร
อืม อืมครับครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เอกอภิชาติอัศวศรีสวัสดิ์นะคะ
ครับ
ทักพี่มาทักพี่มาในเอ่อ inbox
ครับ
เอ่อว่าไม่มีเงินทานข้าวขอเงินสักสามร้อยพี่ก็เลยโอนไปให้หนึ่งพันว่าเออไม่เป็นไรเธอเอาไว้ใช้ระหว่างเอ่อตกงาน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพี่โอนเงินไปให้วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองเขาก็เปลี่ยนเฟซเป็นขอหยุดหัวใจไว้ที่เธอคนเดียว
ครับ
แล้วก็บอกว่าหิวข้าวอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ว่าน่าจะใช่มิจฉาชีพแล้วแล้วเบอร์บัญชีที่พี่โอนไปก็เป็นสิบเอกด้วย
อืม ครับ
น่าจะตรวจสอบนะคะแล้วก็มีมีคนเขาแจ้งมาว่าเนี่ยข้อความนี้คนอื่นเขาก็ได้รับเหมือนกัน
อืมครับเห็นบอกเห็นบอกมมีเยอะเลยเหรอครับ
เนาะก็ เยอะค่ะก็ก็ก็ไม่อยากให้ให้มาทำแบบนี้ช่วงที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนและพี่ก็ช่วยไปหลายรายด้วยใครบอกไม่มีข้าวกินพี่ก็ช่วยไปแต่ว่าก็มันเป็นคือเรื่องจริงแต่แต่คนนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพที่ว่ามาหลอกเพราะว่าพี่ไม่ได้โดนคนเดียว
อืม ครับ
โดนหลายคนนะคะลองตรวจสอบดูว่าที่ไปเปิดบัญชีเป็นสิบเอกก็น่าจะเป็นนายทหารนะคะ
อืม ครับ
นะคะที่ที่ว่าชื่อสิบเอกอะไรนะอ่าสิบ สิบเอกเอ่ออภิชาติอัศวะศรีสวัสดิ์นะคะ ลองตรวจสอบดูนะคะ
อันนี้ อ่า รู้สึกท้อใจไหมครับที่เราช่วย ช เหลือชาวบ้านเยอะแล้วมาเจออย่างงี้
ก็ ก็ก็ก็เสียกำลังใจนะคะ แต่ไม่ได้เสียดายเงินหรอกค่ะ เพราะเงินน้อยๆพี่ก็โอนไปช่วยหลายหลายรายนะคะ ไม่ใช่รายนี้รายเดียว แต่ว่าเออมันไม่น่ามีมิจฉาชีพเข้ามาตอนนี้อะค่ะทำให้เราเวลาเราจะช่วยคนอื่น เราก็ต้องเช็คมากหน่อยคิดมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
นะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จริงๆช่วงนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนนะความเป็นความตายมันเท่ากันเลยนะขณะนี้นะฮะ ยังไงยังไงก็แล้วแต่นะฮะการที่ คนบางคนบางรายบางกลุ่มนะฮะที่ต้องอาศัยช่วงทุกคนกำลังเดือดร้อนเนี่ยนะมาหลอกกัน นะเพื่อ ตัวเองนะผมว่ามัน ให้เลิกซะเถอะฮะ แต่การที่ทำทำแล้วเนี่ยอ้าง นายกบ้างอ้างเฟซคนที่น่าเชื่อถือเป็นเพื่อนเป็นอะไรต่างๆแล้วก็ไปหลอกเงินคนนั้นคนนี้นะนะ ผมว่ามันเดือดร้อนเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละเลิกนะถ้าถ้าไม่เลิกนะผมเอาเรื่องแน่ๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายนี้เดี๋ยวผมผมจะต้องติดตามดูว่ามันเป็นอย่างไร นะคงไม่ปล่อยหรอกฮะเพราะว่าคุณ อาศัยในช่วงตรงนี้นะให้คนเห็นอกเห็นใจอย่างนี้ พูดกันตรงๆเลยถ้าเดือดร้อนเดือดอะไรถ้าเดือดร้อนจริงนะประชาชนชาวไทยทุกคนนะเขามีน้ำใจอยู่แล้วแต่การที่คุณมาหลอกนู่นหลอกนี่อย่างเงี้ยนะไปทำเฟซจะปลอมบ้างเฟซนู่นเฟซนี่อะไรต่างๆนะเดี๋ยวผมเช็คให้ได้เนี่ยเพราะว่าประชาชนชาวคลองสามทุกคนนะเขาก็ มีน้ำใจอ่ะคุณจะอาศัยความมีน้ำใจคุณอาศัยตรงนี้นะแล้วก็แสวงผลประโยชน์ให้กับคุณนะผมว่าไม่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวผมเช็คเช็คแน่เรื่องนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ